ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ อ่า จะเป็นเนื้อหาของในระดับชั้นมสามนะคะ จากเมื่อวานที่ครูได้ส่งคลิป เอ่อ ตัวอย่างไปนะคะ ในการดูแลรักษาเสื้อผ้า ก็ ให้นักเรียนได้ลองศึกษากันในเบื้องต้นนะคะ เพราะในคลิปก็จะเข้าใจง่าย แต่ว่าวันนี้ ครูจะมาลงลึกถึงรายละเอียดในการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะ แล้วก็การขจัดคราบบนเสื้อผ้านะคะ คราบต่างๆบนเสื้อผ้า อ่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง นะคะ การดูแลและทำความสะอาดเสื้อผ้านะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ช่วยให้เสื้อผ้าเนี่ยสะอาดแล้วก็ดูใหม่อยู่เสมอด้วยนะคะ และสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะคะ โดยใช้น้ำและสารซักฟอกเพื่อขจัดเหงื่อไคล สารซักฟอกเนี่ยก็ที่เราเรียกกันนะคะ ผงซักฟอกง่ายๆเลยนะคะ เอ่อ เพื่อขจัดเหงื่อไคลฝุ่นละอองหรือคราบอื่นๆที่เปื้อนเสื้อผ้านะคะ นอกจากนั้นการเก็บเสื้อผ้าอย่างเป็นระเบียบเป็นหมวดหมู่จะช่วยให้เกิดความสะดวก เมื่อต้องการสวมใส่นะคะ เสื้อผ้าที่สะอาดจะมีส่วนช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้แก่ผู้ที่สวมใส่ด้วย ดังนั้นเราก็ต้องมีการปฏิบัติให้ถูกวิธีนะคะ อ่ะ การดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ โดยหลักๆนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณหกข้อนะคะ เดี๋ยวครูก็จะอธิบายให้ฟังทีละข้อเลยนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่ใช้ได้ทนทานในสภาพดีนะคะ จะต้องดูแลรักษาตามหลักการดังนี้ก็คือ หนึ่ง นะสวมเสื้อผ้า ต้องระมัดระวังไม่ให้เปรอะเปื้อนนะคะ และการถูกของแหลมคมมาเกี่ยวเสื้อผ้า เพราะทำให้เสื้อผ้าเราขาดได้นะคะ เมื่อถอดเสื้อควรแขวนไว้กับไม้แขวนเสื้อ ไม่ควรแขวนไว้บนตะขอหรือตะปู นะคะ ไม่ควรแขวนกับตะขอหรือตะปู เพราะทำให้เสื้อเนี่ยเสียรูปทรง และมีการขาด มีการฉีกขาดได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อกันหนาว ก็ไม่ควรแขวนทิ้งไว้ เพราะว่าจะทำให้เสื้อเนี่ยมันเสียรูปทรง อ่ะ สาม ในกระเป๋าเสื้อ ไม่ควรใส่ของที่หนักมากๆค่ะ เพราะจะทำให้กระเป๋าเสื้อเนี่ยเสียรูปทรงและฉีกขาดด้วยอย่างรวดเร็วเลยนะคะ และข้อที่สี่ เมื่อถอดเสื้อผ้าออกจากตัว เราก็ต้องตรวจดู รอยเปื้อนรอบๆเสื้อผ้าก่อน ถ้ามีเสื้อถูกรอยเปื้อน ให้รีบขจัดรอยเปื้อนนั้นในทันทีเลยนะคะ เพราะว่า รอยเปื้อนใหม่เนี่ยจะทำความสะอาดได้ง่าย ได้ง่ายกว่ารอยเปื้อนที่แบบอยู่นานๆแล้วแห้งกรังไปแล้วนะคะ และ ข้อที่ห้า หากพบว่าเสื้อผ้ามีส่วนที่ชำรุดนะคะ ก่อนนำไปทำความสะอาดก็ซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อต้องการประกอบอาหารหรือทำกิจกรรมอื่นที่ทำให้เกิดเสื้อผ้าเปื้อน ก็ต้องสวมผ้ากันเปื้อนทุกครั้งนะคะ นี่คือในข้อหก อ้าว เจ็ดนะคะ ก่อนซักเสื้อผ้าก็ควรแยกผ้าสีและผ้าขาวนะคะ เพราะว่าผ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติที่ต่างกัน ดังนั้นก็จะควร เรานั้นเราจึงต้องควรแยกผ้า แยกผ้าด้วย แยกผ้าก่อนนะคะ ก็เช่น เอ่อ ผ้าเนี่ยจะมีเส้นใยที่ต่างกันนะคะ ผ้าสี อ่ะ จะมีที่ครูแยกประเภท จะมีสี่ประเภท ผ้าสีประเภทใยธรรมชาติ ผ้าสีประเภทใยสังเคราะห์ ผ้าขาวใยธรรมชาติ ผ้าขาวใยสังเคราะห์นะคะ หลักๆเลยก็คือผ้าสีและผ้าขาวนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อที่แปด เสื้อผ้าที่สวมแล้วและเปียกเหงื่อเรา อ่ะ เปียกเหงื่อเรานะคะ เสื้อผ้าที่สวมแล้วและเปียกเหงื่อเราควรแขวนไว้ให้เหงื่อหมดก่อนนะคะ ดีกว่าเราถอดเสื้อผ้าแล้วใส่ในตะกร้าทันที เพราะจะทำให้มีกลิ่นเหม็นอับชื้นนะคะ จากเหงื่อ ควรนำเสื้อผ้าที่ใช้แล้วแขวนในที่มีลม มีลมโกรกอะค่ะ หรือแขวนในที่ที่อากาศปลอดโปร่ง เพื่อให้เหงื่อแห้งนะคะ ข้อที่เก้า ถุงเท้าเมื่อสวมใส่แล้วต้องทำความสะอาดทุกครั้ง ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ และไม่ควรสวมใส่ซ้ำด้วย เพราะว่าทำให้เกิดเป็นโรคผิวหนังได้นะคะ เพราะว่าไปจะมีเอ่อเชื้อโรคเนี่ยสะสมนะคะ ข้อที่สิบ เอ่อ เครื่องแต่งกายเนี่ยควรมีการทำความสะอาดอยู่เสมอ เช่น หมั่นซักรองเท้าผ้าใบ รองเท้าหนังก็เช็ดและขัดให้สะอาดสวยงามนะคะ เมื่อชำรุดก็ต้องรีบซ่อมแซมเช่นเดียวกันนะคะ เพราะรองเท้าที่ชำรุดจะไม่เหมาะกับเสื้อผ้าที่สวยงามนะ อ่า อันนี้จะเป็นหัวข้อของการทำความสะอาด เอ่อ การทำความสะอาดนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย อ่ะ ผลิตภัณฑ์ อันนี้จะเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ดูทำความสะอาดดูแลเสื้อผ้านะคะ ข้อแรก สารซักฟอกนะคะ สารซักฟอกก็คือเป็นสารที่เป็นทั้งผงและเป็นน้ำนะคะ ก็คืออ่าผงซักฟอกและน้ำยาซักฟอกนั่นเองนะคะ ใช้สำหรับซักผ้าหรือทำความสะอาดอื่นๆนะคะ จะมีขายอยู่ทั่วไปเลยในห้างสรรพสินค้า หรือว่าในเซเว่นก็มีนะคะ ก่อนเลือกใช้ก็ต้องศึกษาฉลากข้างกล่องก่อนและปฏิบัติตามคำแนะนำในฉลากนั้นอย่างเคร่งครัดนะคะ อย่างเคร่งครัดเลยเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ จะช่วยให้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยมีความสะอาดคงเดิม แล้วก็ไม่เสียหายด้วย ข้อที่สอง สารปรับผ้านุ่ม ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนั่นแหละนะคะ นั่นก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มนั่นแหละ สารปรับผ้านุ่มนะคะ เป็นสารที่มีส่วนผสมของน้ำมันที่ช่วยเคลือบผืนผ้านะคะ และลดความกระด้างของผ้า และช่วยลดการดูดซึมของน้ำ ควรใช้เมื่อที่เราจำเป็นหรือนานๆครั้งนะคะ หรือว่าหลังจากการซักทุกๆ สองถึงสาม ครั้ง อ่ะ ข้อที่สามคือสารฆ่าเชื้อโรคนะคะ จะนิยมนำมาทำความสะอาดเสื้อผ้านะคะ เช่น น้ำมันสน สารฟอกขาว คลอรีนนะคะ นิยมใช้ซักผ้าในห้องน้ำ ซักผ้าผู้ป่วยเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ เป็นต้น อ่ะ ข้อที่สี่นะคะ สารเพิ่มความขาวและสดใสของผ้า หรือที่เราเรียกว่า ไฮเตอร์ นั่นเองนะคะ สารเพิ่มความสดใสของผ้าเนี่ยจะ อ่า แต่ว่าในสารซักฟอกเนี่ยก็ส่วนมากจะใส่สารนี้ไว้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นผ้าที่เราต้องดูแลต้องการให้ดูสดใสยิ่งขึ้นนะคะ ให้ใช้ครามนะคะ ครามเนี่ยซึ่งเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งช่วยให้เพิ่มความสดใสของผ้าขาวนะคะ จะมีขายโดยทั่วไปเลย ต่อไปข้อที่ห้า สารตกแต่งให้ให้ผ้าให้แข็ง นิยมใช้กับผ้าที่ต้องการความคงรูปนะคะ เช่นผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าไหมเนี่ย โดยการลงแป้งหรือเยลลี่หลังการซักผ้าน้ำสุดท้ายนะคะ หรืออาจใช้แป้ง เอ่อ แป้งสเปรย์สำเร็จฉีด สำเร็จรูปเนี่ยฉีดก่อนการรีดผ้านะคะ ใช้ฉีดก่อนการรีดผ้า เมื่อรีดเสร็จแล้วนำผ้ามาฉีดด้วยสเปรย์จะแข็งเรียบและสวยงามนะคะ เหมือนผ้าที่จะที่เราลงแป้งไว้นะคะ ข้อที่หก สารกำจัดรอยเปื้อน สำหรับสารกำจัดรอยเปื้อนนะคะ ไม่มีสารชนิดใดที่สามารถกำจัดรอยเปื้อนได้ทุกชนิดจริงๆ และสารบางชนิดก็จะทำลายเนื้อผ้าได้นะคะ เช่นสารประเภทกรดนะคะ ที่จะทำลายผ้า เอ่อ ทำลายผ้าที่ทำจากใยพืช ดังนั้นการใช้สารกำจัดรอยเปื้อนเนี่ย ควรรู้คุณสมบัติของสารชนิดนั้นเพื่อเลือกใช้อย่างเหมาะสมด้วย อ่า อันนี้จะเป็นวิธีกำจัดรอยเปื้อน อันนี้จะเป็นวิธีกำจัดรอยเปื้อนนะคะ อ่ะ อันแรกเลยรอยเปื้อนหมึกดำ หรือว่าน้ำหมึกปากกาเราอะ ที่เวลาแบบหัวปากกาแตก เราสะบัดสะบัดมันก็มาโดนเสื้อใช่ไหม มันจะเป็นรอยเปื้อนบนชุดนักเรียนเรานะคะ ถ้ารอยเปื้อนยังใหม่ๆอยู่อะ ให้เราขยี้ในน้ำผสมผงซักฟอกเลยนะคะ ถ้ายังมีรอยเปื้อนตกค้างอยู่ให้ใช้กรด เอ่อ กรดซัลซิลิกผสมน้ำนะคะ หรือใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ แล้วก็แช่โดยในส่วนที่เปื้อน แล้วก็บีบมะนาวลงไปด้วย มะนาวเนี่ยมันจะเป็นกรดช่วยกัดนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ และทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที และนำไปผึ่งแดดให้แห้งนะ แล้วก็นำไปซักตามปกติ อ่ะ อันที่สองเป็นรอยเปื้อนลิปสติกนะคะ รอยเปื้อนลิปสติกเนี่ย เช็ดด้วย คาร์บอนเตตราคลอไรด์นะคะ โดยกลับด้านเอาด้านในออก ด้านในออกด้านล่างรองด้วยผ้าผ้าฝ้ายซึมน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็เช็ดทางด้านผิดและนำไปซักด้วยน้ำน้ำร้อนนะ ผสมผงซักฟอก ข้อที่สาม รอยเปื้อนชากาแฟนะคะ ถ้าถ้ารอยเปื้อนยังไม่แห้งดีเนี่ย ให้นำแป้งข้าวเจ้าเลยนะคะ หรือแป้งข้าวเหนียวเนี่ย หรือว่าแป้งฝุ่นก็ได้ โรยลงบนรอยเปื้อน โรยลงบนรอยเปื้อนเพื่อให้แป้งเนี่ยดูดซับรอยเปื้อน และทิ้งไว้ให้แห้ง และใช้แป้งปัดออก จะใช้แป้งปัดออกและนำไปซักด้วยผงซักฟอกตามปกติเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผ้าไหมหรือขนสัตว์ให้เช็ดด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ อันที่สี่รอยเปื้อนเลือด อันนี้ไม่น่าจะมีใครเปื้อนเลือดสักเท่าไหร่นะ รอยเปื้อนเลือดนะคะ ถ้าเป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าลินิน ให้แช่น้ำและใช้แอมโมเนียเจือจางเช็ดแล้วก็นำไปซักนะคะ หรือว่าใช้แป้งมันผสมน้ำให้เข้มข้นเหมือนแป้งเปียกเลย ทาตรงที่มีรอยเปื้อนเลือดทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมง แป้งเนี่ยจะทำหน้าที่ดูดซับรอยเปื้อนได้นะคะ และนำไปซักตามปกติเลย ข้อที่ห้านะคะ รอยเปื้อนหมากฝรั่ง รอยเปื้อนหมากฝรั่งเนี่ย ให้ใช้น้ำแข็งถูนะคะ ให้ใช้น้ำแข็งถูให้หมากฝรั่งจับตัวนะคะ และใช้สันมีดเนี่ยขูดออก แล้วก็ใช้สันมีดขูดออกนะคะ แล้วก็นำไปซักตามปกติได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่หก อ่า อันนี้รอยเปื้อนน้ำผลไม้นะคะ กำจัดรอยเปื้อนด้วยสารฟอกขาวไฮเปอร์คลอไรด์นะคะ หรือว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ หรือแช่ในน้ำร้อนแล้วก็ซักด้วยผงซักฟอกตามปกตินะคะ ข้อที่เจ็ด รอยเปื้อนน้ำมัน เช็ดออกด้วยเปอร์คลอโรเอทิลีนนะคะ หรือว่าแล้วก็ซักในน้ำสบู่นะคะ และเออหรือสารละลายอื่นๆก็ได้นะคะ และใช้ผ้าขนหนูหรือใช้ผ้าฝ้ายที่ดูดซึมน้ำได้ดีรองด้านล่างไว้ รองด้านล่างไว้นะคะ และเทคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะคะ ลงไปที่รอยเปื้อนและเช็ดด้วยสำลีหรือผ้าแห้ง และนำไปซักกับน้ำอุ่นที่ผสมสารซักฟอกนะคะ ข้อที่แปด รอยเปื้อนของไอศครีมนะคะ ให้เช็ดออกด้วยแอลกอฮอล์หรือต้มในน้ำผสมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตนะคะ หรือนำไปซักในน้ำอุ่นผสมด้วยผงซักฟอก ถ้ายังเช็ดไม่หมดให้ใช้คาร์บอนเตตราคลอไรด์นะคะ ส่วนไอ้คำศัพท์พวกนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ให้นักเรียนดูไปก่อนเนาะอ่าส่วนอันนี้จะเป็นการซักผ้านะคะ จะดูเดี๋ยวมาดูวิธีการซักผ้ากันหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวครูขอเสริมลงไปนิดนึงเนาะอ่าการซักผ้านี่ก็จะเป็นเอ่อเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะให้ทำงานกันอ่ะการซักนะคะเป็นการทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกจากเสื้อผ้า อันนี้ถูกต้องเลยนะคะสำหรับการซักผ้าให้ถูกวิธีต้องปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งคือก่อนที่เราจะซักผ้าเนี่ยให้ล้วงกระเป๋าเสื้อล้วงกระเป๋ากางเกงออกทุกตัวนะคะ ถ้ามีวัตถุสิ่งของตกค้างอยู่ให้เอาออกจากกระเป๋านะคะ หากมีเสื้อที่ชำรุดก็ให้แยกออกนะคะ และทำการซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำไปซักนะคะ ข้อที่สองแยกผ้าขาวผ้าสีออกจากกัน แยกผ้าขาวผ้าสีออกจากกันเสื้อเด็กและเสื้อผู้ใหญ่ควรแยกซักกันนะคะ เพราะเสื้อเด็กจะสกปรกมากกว่าเสื้อผู้ใหญ่ เพราะว่าเด็กเนี่ยก็จะชอบวิ่งเล่นเนาะ จะไม่ค่อยชอบระวังกันเท่าไหร่นะคะ ที่สามนะคะ นำน้ำเปล่าผสมสารซักฟอกอย่างอ่อนในกะละมังนะคะ และแช่ผ้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไว้ก่อนนะคะ และต้องแยกระหว่างผ้าขาวและผ้าสีด้วยนะคะ เพื่อให้น้ำผสมสารซักฟอกเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อผ้าและใยผ้า ให้มันคลายความสกปรกออกมา และในการแช่ผ้าเนี่ยไม่ควรนำกางเกงในถุงเท้านะคะ หรือว่าชุดชั้นในแช่ปนกับเสื้อด้วยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ขยี้หรือแปรงเสื้อผ้าให้ทั่วนะคะ ส่วนที่สกปรกมากได้แก่ปกเสื้อ ส่วนพับปลายแขน ขอบกางเกง ปากกระเป๋านะคะ ใช้แปรงขยี้ให้สะอาดนะคะนะคะ แล้วก็บีบน้ำนะคะ และบีบผ้านะคะ เอาน้ำสารซักฟอกเนี่ยออกมาก็บีบ แล้วบิดผ้าให้แรงๆเลย ให้สารซักฟอกมันออกนะคะ ข้อที่หก ซักผ้าที่แปรงแล้วเนี่ย สามถึงสี่ ครั้งจนน้ำหมดสารซักฟอกนะคะ อ่ะต่อไปเป็นการซักผ้าสีนะคะ อ่ะเพื่อป้องอ่ะข้อแรกเพื่อป้องกันสีตกและทำให้ผ้ามีสีสันสดใสขึ้นนะคะ ให้เอาน้ำเปล่าผสมเกลือคนให้เกลือละลายนะคะ และนำลงแช่ผ้าประมาณหนึ่งชั่วโมง โดยใช้น้ำประมาณทั้งหมดสี่ลิตรต่อเกลือหนึ่งช้อนนะคะ ข้อที่สอง นำผ้าไปแช่ในน้ำผสมสารซักฟอกอ่อนๆในกะละมังนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ข้อที่สาม ซักวิธีเดียวกันกับซักผ้าขาวนะคะ แต่ไม่ต้องลงครามในส่วนของการตกแต่งผ้าให้แข็งก็สามารถทำได้เลยนะคะ ข้อที่สี่ การตากผ้าไม่ควรตากในที่แดดจัด เพราะทำให้ผ้าสีซีดเร็วนะคะ ควรตากในที่ลมโกรก หรือที่ที่มีแสงแดดส่องลำไรลำไรนะคะ แล้วก็กลับเอาผ้าด้านในออกมาเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพอกันแค่นี้นะคะ จะหยุดถึงที่การซักผ้านะคะ และเดี๋ยวเอ่ออันต่อไปเอ่อคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาบอกถึงการจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ